สวัสดีครับนิสิตสำหรับองค์ประกอบของเครื่องเสียงนะครับในครั้งนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องภาคสัญญาณออกเนาะหรือว่า output นะครับ เราเรียนนะครับเกี่ยวกับภาคสัญญาณเข้ามาแล้วว่ามีอุปกรณ์เครื่องมือประเภทอะไรบ้างนะครับแล้วส่งสัญญาณมายังภาคสัญญาณขยายเนาะหรือภาคขยายสัญญาณนะครับเราก็เรียนมาแล้วเนาะว่าตัวแอมมันมีกี่ประเภทอะไรยังไงมีทำหน้าที่อะไรนะครับแอมกับ preamp นะครับเสร็จแล้วจากภาคขยายสัญญาณนะครับมายังภาคสัญญาณออกเนาะหรือว่า output นะครับก็คือลำโพงประเภทต่างๆที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับภาคสัญญาณออกนะครับทำหน้าที่รับสัญญาณไฟฟ้าความถี่เสียงนะครับที่ได้รับจากภาคขยายสัญญาณแล้วเปลี่ยนเป็นคลื่นเสียงธรรมชาติโดยมีคุณสมบัติเหมือนต้นกำเนิดเสียงทุกประการอุปกรณ์ในภาคสัญญาณออกก็คือลำโพงนะครับลำโพงชนิดต่างๆนั่นเองเนาะ ลำโพงชนิดต่างๆในภาคสัญญาณออกนะครับเพราะเราจะเอาเสียงออกทางลำโพง นะครับประเภทของลำโพงนะครับประเภทของลำโพงนะครับก็แบ่งตามความสามารถในการเปล่งความถี่เสียงนะครับอาจจะเป็น ลำโพงเสียงทุ้มต่ำ หรือว่าซับวูฟเฟอร์ตอบสนองความถี่ในช่วงต่ำมากนะครับก็คือประมาณ 50 เฮิรตซ์ลงมานะครับให้เสียงทุ้มและลึกหนักแน่นเป็นพิเศษนะครับอาจจะได้ยินแต่เสียงทุ้มออกมาเป็น sub เนาะซับวูฟเฟอร์นะครับ sub bass อย่างเงี้ยที่เขาเรียกกันนะครับ ลำโพงเสียงทุ้มนะครับวูฟเฟอร์อันนี้ก็จะให้เสียงทุ้มนะครับตอบสนองความถี่ในช่วง 25-250 เฮิรตซ์นะครับให้เสียงทุ้มแบบนุ่มนวลลุ่มลึกมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับประมาณ 6 นิ้วขึ้นไปเนาะอันนี้เสียงทุ้มนะครับลำโพงเสียงกลางนะครับ mid range นะครับ ตอบสนองความถี่ในช่วง 500-50,000 เฮิรตซ์นะครับให้เสียงระดับกลางนะครับทั่วไปเช่นเสียงคนพูดนะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 4-6 นิ้วนะครับต่อมานะครับลำโพงเสียงแหลมนะครับ tweeter ลำโพงเสียงแหลมนะครับตอบสนองความถี่สูงในช่วงประมาณ 5,000 เฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับให้เสียงระดับแหลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับประมาณ 2-3 นิ้วครึ่งเนาะอันนี้เสียงแหลมนะครับต่อมานะครับเป็นลำโพง full range นะครับก็เป็นลำโพงที่สามารถกระจายความถี่เสียงได้ดีตลอดย่านความถี่เสียงนะครับซึ่งจะอยู่ในย่านความถี่เสียงประมาณ 50-17,000 เฮิรตซ์นะครับมีขนาดใหญ่พอๆกับลำโพงเสียงทุ้มลำโพงกรวยผสมนะครับ multi-way นะครับ loudspeaker เป็นกรวยผสมเป็นลำโพงที่มีกรวยนะครับหรือไดอะเฟรม 2-3 อันในโครงตัวเดียวกัน ประมาณนี้นะครับผสม ถ้าแบ่งตามลักษณะของการทำงานหรือการสั่นสะเทือนของไดอะเฟรมนะครับก็จะแบ่งเป็นลำโพง dynamic จะประกอบด้วยขดลวดที่พันกันอยู่บนทรงกระบอกนะครับที่เรียกว่า voice coil นะครับ voice coil นะครับจะอยู่ในช่องแคบๆนะครับที่ประกอบด้วยแม่เหล็กเนาะหรือเหล็กถาวรนะครับ ตรงนี้เป็น dynamic นะครับ นี่ นะครับตรงนี้ นะครับ voice coil นะครับ นี้จะเป็นแม่เหล็ก เนาะ ต่อมาเป็นลำโพง electrostatic นะครับ ลำโพงชนิดนี้นะครับต้องใช้ไฟฟ้าในการตรึงขดลวดนะครับในการใช้จะใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ หรือที่เรียกกันว่า AC ใช่ไหมครับมันจะมี AC กับ DC เนาะอันนี้เราใช้กระแสสลับคือ AC ผ่านหม้อแปลงเพื่อลดแรงดันให้ต่ำลง แล้วแปลงไฟตรงนะครับ DC มาตรึงขั้วเพลทนะครับซึ่งเป็นลักษณะเหมือนคอนเดนเซอร์นะครับ capacitor นะครับตัวนี้ ต่อมานะครับลำโพง ribbon ribbon เป็นยังไงนะครับ มีขนาดเล็กนะครับ จึงทำให้กำลังออกน้อยเหมาะสำหรับความถี่เสียงระดับสูงๆเท่านั้นนะครับ คือประมาณความถี่ตั้งแต่ 3,000 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับ ดังนั้นจึงเหมาะสมที่จะใช้เป็นลำโพงเสียง ดังนั้นนะครับ จึงเหมาะสมให้ใช้เป็นลำโพงเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลม แบ่งตามลักษณะการใช้งานนะครับลำโพงไฮไฟเมื่อกี้ amplifier เราก็มีละนะครับ อันนี้ก็มีลำโพงบ้างลำโพงไฮไฟนะครับ เป็นลำโพงที่ให้ความถี่เสียงตรงสูงนะครับ มีเสียงผิดเพี้ยนน้อยที่สุด มีคุณภาพสูง สามารถกระจายเสียงได้ตลอดย่านความถี่ นะครับนิสิตเห็นตรงนี้เนาะ อันนี้ข้างๆข้างล่างนะครับ มันก็จะมีลำโพงพวกนี้เนาะ มันจะมีแบบตัวแหลมๆปักไว้นะครับ เพื่อตอนลำโพงขับออกมาจะให้ตัวลำโพงอยู่นิ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง นะครับ ลำโพงตู้ ครับลำโพงตู้ เป็นลำโพงที่บรรจุอยู่ในตู้ลำโพงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นลำโพงไฮไฟลำโพงเสียงทุ้มลำโพงเสียงกลาง หรือลำโพงเสียงแหลมก็ได้ก็คือเอามารวมกันอยู่ครับอยู่ในตู้ อันนี้ลำโพงตู้ ลำโพงตู้ทรงสูงนะครับ หรือ sound column นี่ เหมือนกัน นะครับลำโพงตู้ทรงสูง ลำโพงตู้ทรงสูงนี้จะมีลำโพงประเภทเดียวกันอยู่หลายๆตัวนะครับ อันนี้ถ้าเป็น mid range นะลำโพงเสียงกลาง อันนี้ถ้าเป็นลำโพงเสียงกลางนะครับ mid range นะฮะก็มีหลาย ๆ ตัวอยู่ด้วยกันนะครับ ลำโพงมอนิเตอร์ ลำโพงมอนิเตอร์นี้นะครับไม่ได้ไว้สำหรับให้ผู้ชมได้ยินเสียงนะครับ แต่มีไว้สำหรับนักร้องผู้แสดงนะครับ หรือผู้ควบคุมเสียงนะครับ เพื่อให้ได้ยินเสียงการตรวจสอบคุณภาพของเสียงในระบบเสียงที่กำลังใช้งานนะครับ อันนี้มอนิเตอร์นะครับซ้ายขวาจะมีอยู่ในส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องสตูเนาะห้องบันทึกนะครับลำโพงมอนิเตอร์ลำโพง PA เป็นยังไงครับลำโพง PA นะครับเป็นลำโพงที่ให้ความเข้มความดังของเสียงได้มาก เหมาะสำหรับบริเวณที่มีผู้ชมจำนวนมากนะครับ งานกลางแจ้งหรือสนามเป็นต้นนะครับลำโพง PA อาจจะเป็นลำโพงกรวยกระดาษ หรือลำโพงปากแตรหรือลำโพง horn ก็ได้ นะครับอันนี้ PA นะครับ เนาะนี่ลำโพง PA นะครับ ลำโพงปากแตรหรือว่า horn เนาะเรามาดูนะครับเป็นลำโพงที่ใช้งานกลางแจ้งนะครับเป็นโครงสร้างโลหะนะครับมีความแข็งแรงทนทานทนแดดทนฝนนะครับมีกำลังเสียงมากนะครับสามารถส่งเสียงไปได้ไกลลำโพงปากแตรนะครับหรือว่า horn นะครับ ลำโพงเครื่องดนตรีนะครับ musical instruments นะครับ loudspeaker นะครับเป็นลำโพงสำหรับขยายเสียงเครื่องดนตรีนะครับซึ่งจะใช้เฉพาะประเภทของเครื่องดนตรีเช่นกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์เบสนะเนาะอันนี้ลำโพงเครื่องดนตรี ลำโพงใช้งานทั่วๆไป นะครับเป็นลำโพงที่ใช้งานประเภททั่วๆไปเช่นวิทยุโทรทัศน์นะครับเป็นลำโพงที่มีขนาดประมาณ 3-5 นิ้วรับกำลังขับไม่ได้สูงมากนักนะครับแต่มีราคาถูกอันนี้ใช้งานทั่วๆไป อันนี้ต่อมานะครับลำโพง Bluetooth Speaker Bluetooth Wireless Speaker เนาะเดี๋ยวนี้เราก็มีเชื่อมต่อลำโพงไร้สายนะครับใช้กับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับอาจจะเปิดแบบเสียงเพลงจากโทรศัพท์ก็เชื่อมต่อบลูทูธก็มีหลากหลายประเภทนะครับหลากหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีเนาะ Bluetooth Speaker หรือว่า Bluetooth Wireless Speaker สรุปนะครับอันนี้ก็ภาคสัญญาณเข้านะครับภาคขยายสัญญาณแล้วก็ภาคสัญญาณออกนะครับภาคสัญญาณเข้านะครับก็มีไมโครโฟนมีเครื่องเล่นมีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่างๆนะครับที่ว่าจะส่งสัญญาณเสียงออกมาไปยังภาคสัญญาณขยายนะครับไปที่ preamp หรือว่า amplifier แล้วจาก amp นะครับส่งสัญญาณออกมายังภาคสัญญาณออกก็คือลำโพงมีอยู่ 3 ภาคหลักๆภาคสัญญาณเข้านะครับภาคขยายสัญญาณแล้วก็ภาคสัญญาณออกเนาะอันนี้เป็นภาพรวมนะครับของเครื่องเสียงนะครับที่เรามาเรียนรู้กันเป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องของเครื่องเสียงครับนิสิตนะครับถ้าเรารู้แล้วว่ามันมีประเภทมีลักษณะการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับดังนั้นนะครับนิสิตควรเลือกใช้ให้ถูกกับประเภทกับการใช้งานนะครับสำหรับเรื่องของเครื่องเสียงนะครับอาจารย์ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้านะครับสวัสดีครับ